สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับนายช่างร้ายเหลือ มันมีอยู่เรื่องหนึ่งผมอยากจะพูดถึงครับ แต่มันก็เป็นเรื่องที่อธิบายยากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้เห็นตัวอย่างจริงอ่ะเอาเป็นว่าผมจะพยายามแล้วกันครับ นั่นคือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนแบบครับ ทุกวันนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกตลอดเวลาเลยว่า น้องๆที่ทำงานแบบไม่ว่าจะเป็นวิศวกร ไม่ว่าจะเป็นโฟร์แมนหรือกระทั่งคนเขียนแบบของเราเนี่ย ผมรู้สึกว่าเราเขียนแบบที่ซับซ้อนเกินไปครับ จนทำให้เกิดความเข้าใจในเนื้องานที่ยากขึ้น ย้ำนะครับ เราเขียนแบบเยอะเกินไปโดยไม่จำเป็นทำให้เกิดความสับสนในการทำงาน ผมหลังจากนี้ไปก็จะมาชี้เป้าหรือมุ่งประเด็นไปเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคแล้วก็เทคนิคการเขียนแบบ สิ่งหนึ่งที่ผมทำได้ก็คือในหนึ่งไซต์งานครับ งานประมาณ100 กว่าล้านนะครับ ทุกท่านครับ ผมใช้คนเขียนแบบแค่เพียง1คนครับ ผมถามมาเกือบทุกบริษัทเลยครับ จะต้องใช้คนเขียนแบบอย่างต่ำ3คนครับ ระบบไฟฟ้าคนหนึ่งระบบปรับอากาศคนหนึ่งระบบสุขาภิบาลคนหนึ่ง ยิ่งคนเขียนเยอะเท่าไหร่ ยิ่งวุ่นวายแล้วก็สับสนครับ ผมทำอย่างไร ในงานหนึ่งงาน ผมถึงใช้คนเขียนแบบ AutoCAD แค่เพียง1คนได้ มันมีเทคนิคครับ episode นี้ผมขอเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำ list of drawing ครับ โดยปกติทั่วๆไปเมื่อเราเข้าในหน่วยงาน ก็จะเจอทางผู้ควบคุมงานหรือทาง CM หรือ Consult นะครับ ก็จะบอกให้เราทำแผนงานแบบส่งครับ น้องๆ หรือคนของเราที่อยู่หน้างาน ก็จะเริ่มทำอย่างแรกเลยครับทำ list of drawing ใหม่ list of drawing ทำอย่างไรครับ ก็จะหมายความว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันครับ เป็นระบบไฟฟ้าแล้วกัน สมมุติในแบบดีไซน์ มีจำนวนแผ่นของ drawing design drawing 100 แผ่นครับ มันก็จะหมายความว่า EE 01 EE 02 EE 03จนกระทั่งถึง EE 100 น้องๆ ก็จะเอาตัวนี้แหละครับ มาทำ list of drawing เพื่อจะทำแผนงานส่ง ว่าเราจะต้องส่งแบบกี่แผ่น แล้วก็เช่นกันครับร้อยละร้อยเลย พอทุกคนทำ list of drawing ใหม่เพื่อที่จะส่ง จากแบบดีไซน์ 100 แผ่น ทุกคนก็จะทำ list of drawing ไปครับ เป็น 130 บ้าง 140 บ้าง 150 แผ่นบ้างครับ มันหมายความว่ายังไง ทุกคนก็จะบอกว่าพี่ครับ มันต้องทำภาพ section มันต้องทำภาพคลี่ มันต้องทำ detail การติดตั้ง มันต้องทำรายละเอียดห้องเครื่อง มันต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ มันเลยเพิ่มขึ้นเป็น 130 แผ่นหรือ 140 แผ่น แต่สำหรับเทคนิคแล้วก็เทคนิคของนายช่างร้ายเหลือไม่ใช่ครับ ถ้าคุณมีแบบดีไซน์ 100 แผ่น Shop Drawing คุณจะต้องเหลือแค่ประมาณ 70 หรือ 80 แผ่นเท่านั้นครับ เป็นไปได้อย่างไร ลองฟังเทคนิคผมดังนี้นะครับ เริ่มต้น แน่นอนครับ ผู้ออกแบบ มักจะเขียนแบบดังต่อไปนี้ single line ครับ ก็จะมี single line แผ่นใหญ่ แล้วก็มีตู้แบบ single line ตู้ย่อย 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 อีก 5-6 แผ่น 7-8 แผ่น แล้วก็มี riser ครับ แผ่นหนึ่ง riser ของตัวระบบไฟ alarm แผ่นหนึ่ง riser ของระบบโทรศัพท์อีกแผ่นหนึ่ง riser ของระบบ Access อีกแผ่นหนึ่ง riser ของระบบ CCTV ก็คือจะไล่กันไปอย่างเงี้ยครับ เป็นปึกเลย แล้วก็มี typical detail อีกเยอะแยะไปหมด หลังจากนั้นครับ ก็จะเป็นแบบแสงสว่างชั้นหนึ่งแสงสว่างชั้นจอดรถชั้นใต้ดินชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอะไรที่เป็น typical ก็ว่า typical ไป จนถึงชั้นดาดฟ้าครับแสงสว่างพอหมดกรุ๊ปของแสงสว่าง ก็จะมาเพิ่มกรุ๊ปของปลั๊กไฟครับ แล้วก็เหมือนกันครับก็ไล่ปลั๊กชั้นหนึ่งปลั๊กชั้นสองปลั๊กชั้นสามจนถึงปลั๊กชั้น30ก็ต่อไปครับแบบอะไรครับ เป็นแบบไฟ alarm ครับ แบบไฟ alarm ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นอะไรครับ แบบโทรศัพท์แบบทีวีก็ไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ จนกระทั่งถึงระบบป้องกันฟ้าผ่า แน่นอนครับ ถ้าเป็นเทคนิคแล้วก็เทคนิคของช่างร้ายเหลือ เราไม่ได้ทำแบบนั้นเลยครับ ความหมายของผมก็คือตรงที่ว่า ถ้าเกิดเป็น single line diagram ทางด้านระบบไฟฟ้า สมมติมีอยู่ 7-8 แผ่นแล้วกันครับ ผมจะจับทั้งหมดมาต่อเป็นกิ่งเดียวพูดง่ายๆจาก 7-8 แผ่นเนี่ยเหลืออยู่แค่แผ่นเดียวครับ ของตัวระบบไฟฟ้าครับ single line เพื่อให้เราสามารถมองแบบอยู่ใน 1 แผ่นนี้เราจะเห็นไดอะแกรมของผังระบบไฟฟ้าทั้งหมดอยู่ในแผ่นเดียวเลยครับ แน่นอนครับ AutoCAD เขียนได้อยู่แล้วครับ และตัวอักษรก็ไม่เล็กเกินไปด้วย สามารถที่จะมองออกเลยครับ ว่าจากหม้อแปลงลูกนี้จาก MDB ลูกนี้แยกไปกี่กิ่งเป็น bus duct ไปอยู่ตรงไหนบ้าง จาก 7-8 แผ่นเหลืออยู่แค่แผ่นเดียวครับก็คือพูดง่ายเอา single line ทั้งหมดมาต่อให้เหลืออยู่แค่แผ่นเดียวเลย ส่วนที่2ต่อมาก็คือในเรื่องของตัว Riser Diagram เราก็จะมาพิจารณาครับว่า riser ของระบบไหนที่มันสามารถจะมาอยู่แผ่นเดียวกันได้เช่น ระบบ CCTV อาจจะมารวมอยู่กับระบบโทรศัพท์ ก็คนละเห็นไหมครับจาก2แผ่นก็เหลือแค่1แผ่นได้เหมือนกัน เราไม่มีความจำเป็นเลยครับที่จะต้องไปแยกแผ่นแยกแผ่นแยกแผ่น แล้วก็ทำให้เกิดจำนวนแบบที่มากมายแล้วก็สับสน ต่อมาอีกครับเทคนิคหนึ่งแล้วก็ได้ผล และผมก็ทำอย่างนี้มาตลอด น้องๆก็ทำด้วยความเคยชินนะครับสรุปก็คือ list of drawing ของผู้ออกแบบมาอย่างไรเช่น lighting ชั้น1 lighting ชั้น2 lighting ชั้น3ก็จะไล่ตามนี่แหละครับ แล้วก็บอกว่าส่งเมื่อไหร่ approve เมื่อไหร่อะไรยังไง อย่าทำอย่างนั้นนะครับ ของผมสิ่งที่ผมจะทำก็คือ แบบแผ่นแรก lighting ชั้น1นะครับต่อมาครับปลั๊กชั้น1ทีวีชั้น1 CCTV ชั้นสรุปก็คือผมก็จะดึงไอ้คำว่าชั้น1เนี่ยครับมาเป็น list of drawing ที่ต่อเรียงกันมาเลยครับ ย้ำนะครับไม่ใช่เป็น lighting ชั้น1 lighting ชั้น2 lighting ชั้น3 lighting ชั้น4ไม่ใช่นะครับเป็น lighting ชั้น1เป็นปลั๊กชั้น1เป็นไฟ alarm ชั้น1เป็นทีวีชั้น1เพื่อที่ว่าตอนเราทำเอกสารเสนอ approve มันก็จะได้เสร็จเป็น for ครับแล้วก็ไม่สับสนเลขที่แบบก็จะได้ไม่กระโดดไปมา มันไม่ใช่แค่นั้นครับ ผมก็มาพิจารณาอีก โดยแยกมาเป็น2 part ครับ อะไรที่พอจะรวมกันได้ part ไหนอยู่บนเพดานก็มักจะเป็นในเรื่องของ Lighting กับไฟ alarm ถ้าเป็นไปได้ครับ Lighting and ไฟ alarm ชั้น1ตัวปลั๊กไฟก็เหมือนกันครับถ้ามีแค่ปลั๊กไฟกับโทรศัพท์แล้วก็ทีวีเผลอๆผมเอามาเขียนรวมกันเลยครับอยู่ในแบบแผ่นเดียวกันก็คือเต้ารับ ตัว ระบบโทรศัพท์ แล้วก็ระบบทีวีผมเขียนอยู่ในแบบแผ่นเดียวกันเลยครับ ทำไมการรวมจะมีผลดี ก็แน่นอนครับงานที่อยู่บนเพดาน ก็จะได้รู้ว่าตำแหน่งของตัวไฟ alarm ตำแหน่งของตัวโคมไฟ มัน match มันห่างกันเท่าไหร่ อะไรที่อยู่บนกำแพงถ้าเราเขียนแยกกันนะครับเราจะไม่รู้เลยครับว่าปลั๊กไหนอยู่คู่กับปลั๊กอะไร ถ้าเราเขียนรวมกันตอนช่างทำงานก็ง่ายครับหยิบแบบแผ่นเดียวก็สามารถไปเดิน3ระบบได้เลยบนเพดานก็ขึ้นงานทีเดียวไม่อย่างนั้นเนี่ยช่างทำงานจะมีปัญหามากๆเลยครับดังนี้ ก็คือ หยิบ lighting ไปทำแผ่นหนึ่งครับ แล้วก็ต้องเสียเวลามาเดินไฟ alarm อีกชุดหนึ่งทั้งที่ความจริงแล้วมันก็ต้องเดินท่อแล้วก็ร้อยสายอยู่บนเพดานเหมือนกันครับ ทำไมถ้าเกิดแต่ผมก็เชื่อนะครับถ้าเราเขียนแบบ2ระบบนี้อยู่รวมในแผ่นเดียวกัน นายช่าง ก็จะทำงานพร้อมๆกันเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลา ไปเข้างานใน1ห้องหรือในพื้นที่นั้น2รอบ เห็นไหมครับว่าเทคนิคแค่ง่ายๆของการทำ list of drawing แค่นี้ ก็ช่วยที่จะทำงานให้เร็วขึ้นได้แล้ว นี่แค่เทคนิคแรกนะครับก็คือ การทำ list of drawing ในสไตล์นายช่างร้ายเหลือ ในคลิปต่อๆไปยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับแบบที่น่าสนุกอีกมากมายเลยครับ